คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel วันนี้แอดก็มีเลขสวยเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับก็เป็นเลขจากสำนักฝันเป็นจริงและก็สำนักฅนสุราษฎร์ไปดูกันเลยครับว่าสองสำนักนี้จะให้เลขเด็ดอะไรมากันบ้างนะครับไปดูสำนักแรกครับ สำนักฝันเป็นจริงก็จะให้เลขชุดสามตัวแล้วก็สองตัวมาบอกว่าแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับชุดสามตัวได้แก่สามหกห้าชุดสองตัวสามหก ห้าหก สามหกนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็จัดวางได้เลยนะครับชุดสามตัวก็กลับหน้ากลับหลังกลับสามครั้งหกครั้งได้เลยนะครับชุดสองตัวก็จับขึ้นบนลงล่างกันได้นะครับกลับหน้ากลับหลังกันได้เลยนะครับ หก สาม ห้า หกกันได้เลยนะครับต่อไปครับไปดูสำนักฅนสุราษฎร์บ้างนะครับ สำนักฅนสุราษฎร์บอกว่ามีชุดบนแล้วก็ชุดล่างนะครับบนแล้วก็ล่างส่วนข้างบนนี่นะครับชุดบนนี้ให้เลขสามตัวมาสี่ชุดได้แก่ศูนย์ เก้า เจ็ด หก สี่ เจ็ด สาม ห้า เจ็ด เก้า สี่ สองแล้วก็ชุดสองตัวเก้า เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด สอง เก้าครับ แล้วก็ชุดล่างให้เลขเด่นเป็นเลขเก้านะครับแล้วก็ชุดสองตัวลงมาตรงนี้ได้แก่เก้า เจ็ด เจ็ด แปด แปด ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด เก้าแล้วก็ชุดสองตัวเด่นๆนะครับ ได้แก่เก้า เจ็ดแล้วก็เจ็ด เก้าครับท่านผู้ชมกลับให้แล้วนะครับเก้า เจ็ด เจ็ด เก้าท่านผู้ชมก็จัดได้เลยนะครับข้างล่างแล้วก็ข้างบนนะครับข้างบนนี้ก็สลับกลับเปลี่ยนกันได้ครับกลับหน้ากลับหลังกันได้นะครับแล้วก็ชุดสองตัวก็กลับหน้ากลับหลังกันเอาเองนะครับชอบชุดไหนก็จัดวางกันได้นะครับแอดก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับที่นำข้อมูลเลขเด็ดเลขสวยเพื่อท่านผู้ชมใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลช่วยรัฐบาลไทยครับท่านผู้ชมครับเราคนไทยช่วยรัฐบาลไทยนะครับ ท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณ ข้อมูลจากสำนักฝันเป็นจริงแล้วก็ข้อมูลจากสำนักฅนสุราษฎร์มากๆนะครับที่ให้ข้อมูลเลขเด็ดเลขสวยกับท่านผู้ชมก็ขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีมีชัยในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ